สวัสดีค่ะ วันนี้คงแปลกๆนะคะ ว่าแม่ข้าวหอมทำอะไร นะคะ สวัสดีค่ะ คงแปลกๆกันนะคะ ว่าแม่ข้าวหอมทำอะไรอยู่ อย่างที่เห็นเลยค่ะ ต้มขวดนมนะคะ แม่ข้าวหอมต้องต้มขวดนมก่อน แล้วก็ถึงจะเอานมให้เด็กๆได้นะคะ ต้มขวดนม ก็ทำเหมือนเลี้ยงลูกอ่อนแหละค่ะ นะคะ วันนี้ก็เลยทำคลิปต้มขวดนมมาให้ดูเล็กๆสั้นๆนะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูน้องๆกินขวดนมกันนะคะ เราก็ต้องต้มทุกครั้งนะคะ ในการชงนมให้ลูก เกิดท้องเสียขึ้นมานะคะ เป็นนู่นเป็นนี่ขึ้นมาละแย่เลย เด็กๆนี่เสียชีวิตง่ายด้วย นะคะ ต้องต้มทุกครั้งในการให้นมนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ 4 ขวด เดี๋ยวเราเตรียม เอามาให้สี่ยอดกุมารกินนมกันนะคะ วันนี้แม่จะพา FC มาดูแม่ เขาเรียกว่าไม่ใช่การรักษานะ แต่เป็นการบรรเทาและกายภาพนะคะ ข้าวหอม แม่ต้องต้มเจลนะคะ เจล แม่ต้มเจลนะคะ ให้ข้าวหอม เพราะว่าข้าวหอมตกบันไดนะคะ เพราะว่าเล่นกับถุงเพชร จะบอกว่าเล่นกับถุงเพชรก็ไม่ได้เล่นกับถุงเพชรแล้วค่ะ ถุงเพชรเกเรนะคะ เข้าไปเหมือนโหนข้าวหอมอะแล้วข้าวหอมก็ไม่แข็งแรงอยู่แล้วใช่ไหมคะ การทรงตัวข้าวหอมก็ไม่ได้ว่าดีมากมาย แม่ก็เลยจะต้อง ต้มเจลมาประคบข้าวหอม นะคะ ตอนนี้ก็ทำการต้มอยู่นะคะ แม่ต้มเจล ต้มให้ร้อนนะคะ ต้มให้เจลเนี่ยที่แม่แช่ไว้ในตู้เย็นนะคะ ต้มให้ร้อนนะคะ เพื่อที่จะมาประคบที่ขาข้าวหอม แล้วก็บริเวณตะโพก นะคะ บริเวณเขาเรียกบริเวณสะโพกเนาะ ต้มเอาไว้นะคะ ต้มให้ข้าวหอม แม่ต้ม ใช้หม้อข้าวเก่านะคะ หม้อข้าวเก่า ต้มให้ข้าวหอม นะคะ แม่ต้องบอกอย่างหนึ่งนะคะ สิ่งที่แม่ทำเนี่ยมันคือประสบการณ์นะคะ แม่ไม่ใช่ผู้รู้หรือว่าความรู้โดยตรง พอแม่ทำกับข้าวหอมแบบนี้นะคะ แม่ไม่ได้ไป เขาเรียกว่าไม่ได้ใช้น้ำอุ่น ในการแช่ขาหรือว่าประคบอะไรแบบนั้น แม่ไม่ทำนะคะ แม่ใช้เจลค่ะ แม่ใช้เจลทำ เพราะว่าน้ำกับแมวเนี่ยไม่ถูกกันนะคะ ระหว่างที่รอให้เจลร้อนนะคะ เดี๋ยวเราไปทำข้าวให้เด็กๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่พาไปดูแล้วกันนะคะ ค่ะ ระหว่างที่เรารอเจลประคบร้อนประคบเย็น ร้อนนะคะ แม่ก็มาทำข้าว อาหารเม็ดค่ะ จะเรียกว่าข้าวก็ไม่ถูกเนาะ อาหารเม็ด เปลี่ยนถ้วยชามรามไหให้ลูกๆกันนะคะ ต้องเปลี่ยนทุกวันนะคะ FC ไม่ใช่ 3-4 วันเปลี่ยนทีไม่ได้นะคะ เหมือนเรากินข้าวเราก็ต้องล้างจานทุกวัน ถูกต้องไหมคะ อาจจะดูแปลกๆว่าแม่ข้าวหอมทำอะไร นะคะ ไม่ต้องแปลกใจเลยนะคะ เพราะว่า แม่ข้าวหอมป้องกันมดค่ะ เดี๋ยวแม่ข้าวหอมจะต้องใส่น้ำลงไปในนี้อีกทีหนึ่งนะคะ คือแล้วก็ข้าวเนี่ยแม่จะใส่กระบอกเอาไว้นะคะ ออมทรัพย์ขึ้นมาแทนที่ แม่ก็จะใส่ข้าวไว้ในกระบอก เทให้พอได้ทานเป็นมื้อนะคะ พรุ่งนี้เช้าให้ถึงพอพรุ่งนี้เช้านะคะ แม่จะทำอย่างนี้3ที่นะคะ ในครัวที่หนึ่งแล้วก็ ข้างนอกรั้ว ข้างนอกกรงใหญ่ๆที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ในบ้านแม่ก็ทำอยู่แล้วนะคะ แม่ก็เทข้าวไปด้วย คือแม่ไม่ได้ผสมนะ เพราะเด็กบางคนก็ชอบกินยี่ห้อนี้ บางคนก็ชอบกินยี่ห้อนี้ ก็แล้วแต่เขานะคะ ยี่ห้อนี้บางคนก็รู้เนาะว่ายี่ห้ออะไร มีก็ได้กิน ไม่มีก็ไม่ได้กินนะคะ บอกก่อนเลย ไม่ได้มีให้กินทุกวัน มีเท่าที่แม่หาได้ ที่มีให้กินประจำก็คือแม็กซิม่านะคะ แม็กซิม่าเนี่ยไม่เคยขาดเลยนะคะ มีให้กินแบบแม่ไม่ต้องดิ้นรนเหนื่อย เพราะว่าแม็กซิม่าเนี่ยแม่จะให้ทั้งแมวในบ้านแล้วก็แมวจรนะคะ ไม่ต้องดิ้นรนเหนื่อยเลยสำหรับแม็กซิม่า แต่ว่ารอยัลคานินที่แม่ให้เนี่ย แม่มีแม่ถึงให้ ถ้าแม่ไม่มีก็คืออดไปก่อนนะลูกนะคะ แล้วแม่ก็ใส่น้ำนะคะ แม่ใส่น้ำเพราะอะไร ป้องกันมดค่ะ แม่จะมีชามแบบคนอื่นที่เขาป้องกันมดดีๆแบบนั้นนะคะ ไม่ได้เลย เพราะว่ามดแม่เนี่ยเป็นนักกีฬาโอลิมปิกค่ะ นะคะ 100 คูณ 100 เมตรเนี่ย มดแม่เก่งมาก แม่ก็เลยต้องใช้อาณาจักรยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะคะ เพราะว่าถ้าทำแบบเล็กๆอย่างนั้นเนี่ย มดเนี่ยนะคะ แม่บอกเลยว่าฉลาดมาก มดบ้านแม่ ออมทรัพย์กำลังกินอยู่เห็นไหมคะ กำลังกินอยู่ เลือกกินรอยัลคานิน คือแม่มีก็มีให้กิน แต่ถ้าไม่มีก็คือไม่มี แต่เนี่ยมีให้กินอยู่แล้วนะคะ ทั้งเด็กในบ้านแล้วก็เด็กนอกบ้านนะคะ เด็กนอกบ้านคือหมาจร แมวจรเนาะ หมาจรแม่ก็ให้กินแม็กซิม่านะคะ ที่บ้านแม่ ทั้งหมาจรและแมวจรให้แม็กซิม่าหมดเลยนะคะ อยากรู้ว่าแม่พูดเรื่องจริงไหมถามพี่อ้อมได้นะคะ เพราะว่าพี่อ้อมก็เป็นสื่อเหมือนกันใช่ไหมพี่อ้อมมาที่บ้านเนี่ยพี่อ้อมจะเห็นว่าแม่เนี่ยจะไม่มีเขาเรียกว่าอาหารที่เกรดต่ำให้กับแมวจรหมาจร เพราะว่าแม่คิดว่าเขาก็เหมือนลูกเรา เรารับผิดชอบความรักไม่ได้นะคะ รับผิดชอบให้ความรักและการดูแลเขาไม่ได้ แต่เรารับผิดชอบในเรื่องของสุขภาพเขาได้ แม่ก็จะให้ทั้งแมว หมาจรกินแม็กซิม่าแมวจรกินแม็กซิม่าเหมือนกันหมดนะคะ ลักษณะของน้ำอันนี้เหมือนอวดตัวเองเลยเนอะว่าจะทำให้ดู แต่เหมือนถ้าใครป้องกันมดแบบรู้สึกว่าจะต้องไปซื้อชามป้องกันมดแล้วมันแพงอะ่ะทำแบบแม่ แม่ก็เลยไม่ได้อวดนะ แต่ว่าเรามาแบ่งปันประสบการณ์กันก็แล้วกันว่าแม่ทำแบบเนี้ยทำเพื่ออะไรทำยังไงนะคะ เนี่ย มันจะมีถาดแม่ก็จะใส่น้ำลงไปในถาดเห็นไหมคะ ส่วน ถ้วย2ใบเนี่ยก็เป็นถ้วยไอติมแม่ธรรมดานี่แหละค่ะ เราก็วางให้มันห่างจากเห็นไหมคะ ห่างจากขอบถาดเนี่ยมานะคะ เห็นไหมคะ อันนี้ก็จะวางห่างจากขอบถาดมา ตามมุมที่เราเห็นกันนะคะ เราต้องวางห่างจากขอบถาดนะคะ อย่าไปวางชิดขอบถาด แต่พอเราวาง จานตรงนี้เข้าไป จานข้าวลูกเข้าไปเลย มันก็เลยจะดูว่ามันเหมือนชิดกัน จริงๆมันไม่ชิดเลยนะคะ มันห่างกัน มันห่างกับขอบถาดมากเลย เห็นไหมคะ มันห่างกับขอบถาดมากเลย แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือเหมือนมันหลอกตาว่าทางเนี้ย มันกว้างไป แต่มดจริงๆอ่ะเขาก็อยู่แค่ข้างล่าง เห็นไหมคะ อันนี้คือเขาเรียกว่า ทำให้เห็นกันก็แล้วกันนะคะว่าแม่ป้องกันมดแบบนี้ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่ามดบ้านแม่ฉลาด เป็นเจ้าของรางวัล เหรียญทองโอลิมปิก เพราะฉะนั้นถ้าเป็นน้ำเล็กๆ ระยะทางเล็กๆ มดแม่ผ่านเข้าไปได้แน่นอน เพราะฉะนั้นแม่ต้องใช้เหมือนกับทะเลสาบ มดถึงไม่กล้าผ่าน ก็เป็นอันเสร็จสิ้นในเรื่องของอาหาร วันนี้ก็เลยมาบอกกล่าว หรือว่ามาแนะนำสิ่งที่แม่ได้ทำ เผื่อทุกคนจะแบบบางคนที่ไม่ได้ทำแบบแม่ หรือว่าบางคนมีไอเดีย อุ้ยทำแบบแม่ดีกว่า จะได้เอาไปเป็นตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวแม่ไปวางให้ลูกๆก่อน ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ เอามาวางไว้ที่ในครัว นี่คือเรียบร้อยหนึ่งอย่าง แม่ทำแค่ให้ดูแค่ในครัวก่อนเนาะ เพราะเดี๋ยวแม่จะรีบไปทำ ประคบข้าวหอมนะคะ แล้วกันนะคะว่าเบื้องต้นเนี่ยทำแบบไหนนะคะ ประคบไปก่อน เพราะว่าแกเดินกระเพกกระเพกอะค่ะ จับแล้วก็อังหยุด จับแล้วก็อังหยุดนะคะ แล้วมือตัวเองเนี่ยไปอังไว้ ยังได้ค่ะ ยังได้นานๆอยู่ อย่าเผลอเอาไปวางจนนานนะคะ ผิวหนัง burn แล้วยุ่งเลยนะคะ burn ก็คือเหมือนโดนความร้อนโดนน้ำร้อนลวกเนี่ย อย่าเผลอนะคะอ่ะพอก่อนลูกเอาข้างนู้นมา อันนี้แม่ทำให้ดูคร่าวๆนะ เพราะว่าจริงๆแล้วแม่จะต้องบังคับเขาเยอะกว่านี้ เห็นไหมคะเนี่ยเขาไม่ชอบให้เราทำ เขาจะต้องต่อต้านนะคะ นั่งเฉยๆลูกเขาเริ่มรู้แล้วว่าแม่จะ กี่รุ่นกี่รุ่นนะคะ ก็นอนตักยายตักเน่าๆกับผ้าถุงเน่าๆมีลูกมีหลานก็ไม่พ้น นิ่งเงียบอยู่อย่างเงี้ยค่ะ นี่ยายเอาลงไป2ตัวแล้วนะ เอาลงไปอยู่ข้างๆไม่ได้ลงไปไกลละค่ะ เนี่ย ยายเอาลงไปเนี่ย ยายบอกแล้วว่ายายไม่ได้เอาลงไกลอยู่ข้างๆยายนั่นแหละ เพราะว่าตีกันแย่งกันที่นอนกัน แย่งตักเนี่ยแหละแล้วอีกตัวอยู่กับแม่ดูดนมอยู่ ชอบจังเลยตักเน่าๆเนี่ย ยายเลยถ่ายให้ดูนิดเดียวจะได้เห็นว่า ตักเน่าๆเนี่ยมีคุณภาพมากเลย กลิ่นมาดามหอมชื่นใจเนาะ ไปไหนมา ไปไหนมา ไม่ต้องหรอกน้องนอนอยู่นั่งตรงนี้ เสียสละก่อนเห็นไหมเห็นน้องนอนไหม เสียสละไปก่อน เป็นพี่เขาก็ต้องรู้จักอดทน จะไม่ให้แม่กล่อมทุกวันไม่ได้ตักเนี่ยมันไม่ใช่ของตัวเองคนเดียว แม่รู้แล้วนั่งไปก่อนนั่งไปก่อนนั่งทำใจไปก่อน มันไม่ใช่ของตัวเองคนเดียวลูกมันเป็นของน้องด้วย ของน้องของลูกของหลานของใครต่อใครเยอะแยะไปหมดหนูจะมาเอาคนเดียวไม่ได้นะลูก ไม่ยอม ไม่ยอมปีนขึ้นมาละดูหน้าของความไม่ยอม แล้วก็โฟกัสไปดูตรงนู้นใครก็ไม่รู้นอนดูดนม หน้าไม่อายที่สุด ดูเอาเถอะ ดูดนมใหญ่เลย ก็หนูเห็นน้องนอนไหมล่ะลูกโถ FC แม่จะทำยังไงกับชีวิต ดูที่ปีนมาแล้ว FC แค่นี้ก่อนนะคะปีนมาแล้วแม่ถ่ายไม่ได้ ยอมแล้วค่ะชนะเลิศละ ไม่งั้นก็กระโจนหาแม่อยู่อย่างเงี้ยไม่เลิก ต้องกล่อมอย่างเงี้ย ไม่เคยยอมใครทั้งสิ้น เอาน้องไปให้แม่เขาเลี้ยงละ เปก็นอนมั่งไม่นอนมั่งแม่ก็เลยถอดเก็บ เดี๋ยววันดีคืนดีอยากนอนก็ร้องหาเป วันดีคืนดีไม่อยากนอนก็จะเอาแต่ผ้าถุง ส่วนมากเนี่ยจะเป็นผ้าถุง ตักเนี่ยห้ามเลย ถ้าเดินมานี่คือใคร ถ้าใครนอนอยู่นะ กรุณาลุกเถอะ ไม่งั้นผมจะกวนแม่อยู่แบบเนี้ย จะปีนหัวปีนหางแม่อยู่อย่างเงี้ยค่ะ FC แผลที่โดนกัด อันไหนแม่ให้ดูแผลที่โดนกัดให้ FC ดูสิลูก หายแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ หายแล้วนะคะ อ้อนเก่งเหมือนเดิมทุกสิ่งอย่าง แต่แม่ไม่ค่อยได้ทำคลิปวิดีโอให้ FC นะคะ เดี๋ยวแม่ขอปรับปรุงการทำงานของแม่ในหลายๆอย่าง เกี่ยวกับคลิปวิดีโอ เกี่ยวกับภาพ เกี่ยวกับอะไรนะคะ อาจจะดีขึ้นในเขาเรียกว่าอาจจะดีขึ้น เรื่อยๆ หรือถ้ายังไงอ่ะ FC ติชมได้นะคะ นอนนะนอนเฉยๆ ช่วงเนี้ยแม่ไม่ค่อยได้ถ่ายเพราะว่า จะพูดว่ายังไงดีล่ะ โทรศัพท์มันก็ คือพอมันจะเต็ม memory มันจะเต็มปุ๊บเนี่ย มันก็จะรวน พอมันรวนวิดีโอบางภาพที่เราทำเอาไว้เนี่ย มันก็หายไปเอง หรือว่า เรากำลังอัดอยู่เรื่อยๆ เราคิดว่า มันอัดแล้ว มันไปแล้วอย่างเงี้ยค่ะ พอเราจะเซฟไว้เหมือนเรา stop ไว้ปุ๊บ ภาพมันหายไปเลยอ่ะ ที่เราทำไว้มันหายไปอ่ะ มันก็เลย ไม่ค่อยได้มีให้ FC อ่ะ มันต้องเสี่ยงอยู่ตลอดเวลาว่า วันนี้ถ้าฉันถ่ายแล้วเนี่ย ภาพจะอยู่ไหม ภาพมันจะหายไปเองหรือเปล่า มันจะเป็นอย่างเงี้ย บางทีรออัพโหลดเป็นชั่วโมงเลยก็มี มันคงทำงานหนักเกินไปเนาะ เหมือนเราอะทำทุกวันทุกวัน ก็เป็นคลิปเล็กๆสั้นๆนะคะ ที่แม่เอามาให้ FC ได้ดูนะ คนดูดนมก็ยังอยู่ตรงนั้นนะคะ คนดูดนมก็ยังอยู่ตรงนั้น ยังไม่ไปไหนกับแม่ของเขา ยังอยู่กับแม่ของเขา คนนี้ก็อยู่กับแม่ของเขานะคะ ส่วนเด็กๆอยู่ข้างหลังแม่ค่ะ แม่เอี้ยวตัวไปไม่ได้ อยู่ข้างหลังแม่ แม่นั่งพิงที่นอนแม่อยู่ คลิปสั้นๆคลิปนี้นะคะ แม่ก็เลยเอามาเสริมคลิปที่หายไปเนาะ คลิปที่หายไปก็คือคลิปของข้าวหอมนะคะทำกายภาพเป็นคลิปที่หายไป เอาคลิปสั้นๆมาให้ได้ดูกันนะคะ ก็เอามาเสริมนิดนึง เพราะว่าคลิปข้าวหอมกายภาพหายไป โอเคนะคะ